不爱刷牙的小狮子 สิงโตน้อยไม่ชอบแปรงฟัน 不爱刷牙的小狮子，小狮子不讲卫生，不爱刷牙，它的嘴巴越来越臭。สิงโตน้อยไม่ชอบแปรงฟัน สิงโตน้อยไม่สนใจเรื่องสุขอนามัย ไม่ชอบแปรงฟัน ปากมันมีกลิ่นเหม็นมากขึ้นเรื่อยๆ 有一天，小狮子来找小熊玩，他刚开口说：“小熊，我话还没说完呢，倒在了地上。”อยู่มาวันหนึ่ง สิงโตน้อยมาเล่นกับหมีน้อย เขาพูดว่า หมีน้อย ฉัน ก่อนที่เขาจะพูดจบ หมีน้อยก็ล้มลงกับพื้น 小兔，我们。小狮子看了小兔走过来，想和它一起玩，可它话还没说完呢，倒在了地上。กระต่ายน้อย พวกเรา สิงโตน้อยมองกระต่ายน้อยเดินผ่านมา และอยากเล่นกับมัน แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ กระต่ายก็ล้มลงกับพื้น。
小狮子呆呆地看着。不久，小象甩着鼻子走过来。小狮子张开嘴巴，对小象说：“小象，我们来玩。”สิงโตน้อยจ้องมองอย่างว่างเปล่า ในไม่ช้าลูกช้างก็เข้ามาพร้อมกับจมูกยาวของเขา สิงโตน้อยอ้าปากพูดกับช้างน้อยว่า ช้างน้อยมาเล่นกัน 好难闻的气味！阿嚏！小象打了个大喷嚏，接着也摇摇晃晃地倒在了地上。 กลิ่นเหม็น อาใช่ ช้างน้อยจามแล้วก็ล้มลงกับพื้นอย่างเซื่องซึม 小狮子没有找到一个朋友玩，它闷闷不乐地回到家里。สิงโตน้อยหาเพื่อนเล่นไม่ได้เลยสักคน กลับบ้านอย่างไม่มีความสุข ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ。